สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับเฮียอีกแล้วนะครับวันนี้นะเฮียก็จะมาสอนครับเทคนิคการเล่นบาคาร่านะท่านควรเล่นยังไงนะครับให้ได้ออกไปถอนทุกวันนะให้ได้กำไรเยอะทุกวันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเฮียขอทำการเข้าหน้าหลักของบาคาร่าดูว่าวันนี้นะครับเฮียอยู่กับค่ายเซ็กซี่บาคาร่าครับกับสูตรเซ็กซี่บาคาร่านะครับเอามาเล่นให้ท่านดูนะฮะสัก6ไม้นะครับ6ไม้นะไม้200ครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเฮียจะสามารถทำกำไรได้หรือไม่นะจะสามารถออกไปถอนได้หรือไม่ครับเดี๋ยวมาดูกันนะระหว่างรอหน้าหลักนะฮะเดี๋ยวเรามาเลือกหน้าสูตรกันก่อนนะเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะครับเราก็ไม่ต้องไปเล่นมันนะฮะมาเดี๋ยวรอเฮียสักครู่ฮะรอเฮียสักครู่ครับมาเดี๋ยวเรามาเล่นโต๊ะที่4นะครับมาสำหรับโต๊ะที่4นะครับความแม่นยำนะฮะอยู่ที่ 100% เลยครับเดี๋ยวเฮียขอทำการเข้าหน้าหลักสักครู่ขอทำการเข้าหน้าหลักสักครู่ฮะมาดูกันก่อนนะสำหรับเปิดแรกนะฮะสูตรได้วางที่ banker ครับเฮียวางแล้ว200 บาทครับมาดูกันก่อนนะถ้านะสำหรับเปิดแรกครับเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่นะปอก9หรือไม่นะครับมาลุ้นไปใบที่2กันนะปอก9นะครับไม่ปอกนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับมาดูว่าวันนี้6ไม้นะครับไม้200นะเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่นะครับขอตัวใหญ่มาตัวหนึ่งฮะก็ชนะเลยครับเป็นไงฮะ3แต้มก็บวกได้ฮะ390 บาทรับเงินเข้าเป่าก่อนนะดีไม่ดีท่านดูเองฮะมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อครับมาเล่นกันต่อฮะมาดูฮะวันนี้นะครับเล่น6ไม้นะกับสูตรตัวนี้ครับอยากจะบวกได้กี่ไม้นะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับเดี๋ยวรอหน้าสูตรสักครู่รอสูตรคำนวณสักครู่ครับมาดูกันนะสลับเปิดที่2นะสูตรใจวางที่ทางฝั่งไหนฮะมาดูกันนะสลับเปิดที่2นะครับสูตรได้สลับไปที่ player 200 บาทนะจัดไปเลยครับที่ player ฮะไม่ได้ยากอย่างที่ท่านคิดเลยครับท่านนะกับการหากำไรให้ได้ทุกวันนะกับบาคาร่าออนไลน์นะครับมาดูกันต่อเลยครับสลับเปิดที่2นะครับเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่นะมาดูครับมาน้องหมวย3แต้มก่อนนะท่านครับมาดูไพ่ใบที่2ฮะจะบวกได้อีกหรือไม่นะครับ banker 5แต้มไหมฮะมาดูของเฮีย5 6 7นะครับได้หรือไม่ครับมาดูว่า8หลังมาเป็นที่เรียบร้อยฮะ400 บาทรับเงินเข้าเป่าอีกแล้วว่าเป็นไงครับเล่นมา2ไม้ก็บวกกันทั้ง2ไม้ครับสำหรับท่านไหนครับที่สนใจสูตรโปรแกรมตัวนี้นะอยากได้ไปลองด้วยตนเองครับอยากได้ไปบวกด้วยตนเองนะครับท่านสามารถ add มาได้เลยครับที่เอสูตรบาคาร่านะหรือกดมาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปของเฮียได้เลยฮะมาครับเรามาลุ้นกันต่อครับสำหรับเปิดที่3นะเดี๋ยวเราหน้าสูตรสักครู่ฮะรอหน้าสูตรสักครู่ฮะมาดูว่าสำหรับเปิดที่3ครับสูตรย้ายวางที่ทางฝั่งไหนฮะสำหรับเปิดที่3นะหน้าสูตรอาจจะช้านิดหน่อยฮะสูตรได้วางที่ player ครับเดี๋ยวเราจัดไปเลยครับที่ player ฮะ200 บาทครับมาดูว่าสำหรับเปิดที่3นะครับเฮียจะสามารถบวกได้อีกหรือไม่นะปอก9หน่อยฮะน้องหมวยฮะได้หรือไม่ครับมาดูของ banker บ้างฮะโอ้ไม้นี้เสมอกันครับสำหรับเปิดที่3นะทั้งคู่นะส่งไป7แต้มไปครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับมาลุ้นกันต่อฮะ3ไม้บวกกัน2ไม้ครับเสมอไป1ฮะมาลุ้นกันต่อฮะอีก3เปิดสุดท้ายครับมาดูว่า3เปิดสุดท้ายครับเฮียจะสามารถบวกได้อีกหรือไม่นะมาครับสำหรับเปิดที่4นะสูตรก็ยังคงให้ซ้ำไปที่ player ครับ ทางซ้ายมือของเฮียนะจัดไปเลยครับ200 บาทนะสำหรับท่านนะครับที่มีทุนน้อยนะท่านก็สามารถบวกได้ทุกวันนะไม่ได้ยากอย่างที่ท่านคิดเลยครับมาดูกันนะ เปิดที่4ของเฮียนะครับเฮียจะสามารถบวกได้อีกหรือไม่นะมาดูครับมาน้องมวยฮะสำหรับเปิดที่4นะครับป๊อกมาหน่อยฮะป๊อกหรือไม่นะครับมาดูไพ่ใบที่2ไม่ป๊อกฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับมาลุ้นใบที่3ต่อฮะนี่ฮะเป็นไงครับมาลุ้นของ banker บ้างฮะนี่ฮะเป็นไงฮะ banker 6แต้มมาของเฮีย3ไป7แต้มครับเล่นมา4ไม้ครับเฮียบวกมา3ไม้ครับตอนนี้เสมอไป1ฮะมาครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อฮะอีก2เปิดสุดท้ายครับก่อนที่จะลาท่านไปฮะมาดูว่าเฮียจะสามารถบวกได้อีกหรือไม่นะครับเป็นไงฮะเล่นมา4ไม้ครับยังไม่มีเสียเลยครับท่านนะมาดูกันต่อฮะสำหรับเปิดที่5นะครับ อีก2เปิดสุดท้ายนะครับเฮียจะสามารถบวกได้อีกหรือไม่นะครับสำหรับเปิดที่5นะสูตรได้ซ้ำไปอีกฮะที่ player 200 บาทนะจัดไปเลยครับที่ player ฮะสำหรับท่านไหนครับที่อยากบวกด้วยตนเองครับอยากได้สูตรตัวนี้ไปใช้นะฮะท่านสามารถ add มาได้เลยครับที่แอดสูตรบาคานะหรือกดมาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปของเฮียได้เลยฮะ5แต้มมาก่อนนะท่านครับมาดูใบที่2ฮะมาดูของ banker บ้างฮะ banker ปอกกาไปครับสำหรับเปิดที่5นะฮะ สำหรับเปิดที่5นะครับเฮียก็เสียไปให้ banker ครับ banker ส่งไปปอกเก้าของเฮียส่งไปแค่1แต้มครับไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะ5ไม้ครับเฮียบวกมา3ไม้ครับตอนนี้นะเสมอไป1นะครับเสียไป1ไม้ฮะเดี๋ยวมาครับก่อนที่จะลาท่านไหมฮะเดี๋ยวเฮียขอจัดให้ท่านดูกันอีกฮะก่อนที่จะลาฮะมาดูครับว่าเฮียจะสามารถทำกำไรได้อีกหรือไม่นะครับมาดูว่าสำหรับเปิดสุดท้ายนะครับหน้าสูตรอาจจะช้านิดหน่อยครับมาสำหรับเปิดสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราซ้ำอีกครับที่ banker 400 บาทนะหน้าสูตร อาจจะช้านะครับเดี๋ยวเฮียขอวางด้วยตนเองก่อนนะสำหรับเปิดสุดท้ายนะครับมาดูว่าสำหรับเปิดสุดท้ายนะครับเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่นะ3แต้มก่อนนะมาดูไพ่ใบที่2ฮะมาดูของเฮียนบ้างครับ6แต้มมาไม้สุดท้ายครับได้ไปทาง player นะฮะไม่น่าวางตามใจตัวเองเลยครับไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรครับมา ขอเล่นในท่านดูกันอีกสักเปิดนะเล่นตามสูตรบอกครับมาดูสำหรับเปิดสุดท้ายนะครับสูตรย้ายวางที่ทางฝั่งไหนฮะเดี๋ยวรอหน้าสูตรสักครู่ฮะรอหน้าสูตรสักครู่ฮะมาสำหรับเปิดสุดท้ายครับสูตรได้วางที่ player มานี้ขอทบทุน800 บาทครับมาดูว่าสำหรับเปิดสุดท้ายครับเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่นะฮะมาดูครับเล่นตามสูตรตัวนี้ครับยังไงนะท่านก็สามารถทำกำไรได้ทุกวันแน่นอนนะมาดูครับท่านนะสำหรับเปิดสุดท้ายนะเปิดที่7ของเฮียครับเฮียจะสามารถบวกได้หรือไม่นะครับมาดูกันนะมาน้องมวยป๊อกมาเฮียนะครับป๊อกหรือไม่6แต้มก่อนนะมาดูไพ่ใบที่2ฮะมาดูทาง banker บ้างฮะนี่ฮะก็บวกกันเป็นที่เรียบร้อยอีกแล้วฮะเป็นไงครับใบที่3นะบวกกันเป็นที่เรียบร้อยเป็นไงครับ7แต้มฮะมานี้บวกแน่นอนนะเห็นไหมครับบวกกันเป็นที่เรียบร้อยฮะ 1,600 บาทรับเงินก็บอกว่า7ไม้นะครับวันนี้นะเฮียบวกมา4ไม้นะครับเสมอไป1นะเสียไป2ไม้นะครับสำหรับท่านไหนครับที่สนใจสูตรตัวเกมตัวนี้นะครับท่านสามารถ add ได้เลยครับที่แอสสูตรบาคาร่านะหรือกดมาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปของเฮียได้เลยนะเอาละครับสำหรับวันนี้นะเฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe เฮียด้วยครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของเฮียนะไว้มาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้นะขอบคุณครับ